สวัสดีครับ จากมาวินแม๊กซ์ ออดิโอ้ นะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับการแนะนำสินค้าใหม่จาก Aiwa ลำโพงบลูทูธที่เป็นกระแสร้อนแรงในขณะนี้ คลิปที่แล้วก็ได้รีวิวกันไปแล้วนะครับกับ Aiwa Retro Plus หนึ่งห้าศูนย์ ยอดขายถล่มทลายกับกระแสร้อนแรงที่ฉุดไม่อยู่นะครับ กับลำโพงแบรนด์ดังจากประเทศญี่ปุ่นที่มีชื่อเสียงมานานกว่า เจ็ดสิบ ปี มาทำความรู้จักสินค้าใหม่ล่าสุดจาก Aiwa Aiwa เอ็กซ์ หนึ่งแปดศูนย์ Retro Heritage มาดูดีไซน์และสเปคก่อนดีกว่าครับว่าจะสุดยอดขนาดไหน รุ่นนี้ก็จะเพิ่มความหรูหราพรีเมียมนะครับ มากกว่า Retro หนึ่งห้าศูนย์ ปุ่มปรับต่างๆนะครับ ก็จะออกเป็นแนวทองคำพรีเมียมหรูหราไฮโซกันไปเลย charger ก็จะแบบ Type C นะครับ สามารถเล่นเพลงผ่านทางช่อง USB ได้ มีช่องต่อ Outsource AUX และยังสามารถเชื่อมต่อฟังเพลงผ่านทางบลูทูธได้ บอกระดับการใช้งานของแบตเตอรี่ ดีไซน์ก็จะออกเป็นแนว retro modern นะครับ ซึ่งแตกต่างจาก Aiwa หนึ่งห้าศูนย์ ด้านหน้าก็จะเป็นตะแกรงอลูมิเนียม ส่วนสายสะพายนะครับ ก็จะเป็นงาน Alcantara เก็บรายละเอียดงานได้ดีมาก รุ่นนี้มีสองสีให้เลือกนะครับ สีบรอนซ์และสีทอง น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณสามโลกว่าๆนะครับ ส่วนขนาดก็อยู่ที่ สามสิบคูณสิบแปดคูณสิบแปด เซนติเมตรเท่านั้นเอง รุ่นนี้สามารถเชื่อมต่อพร้อมกันสองตัวเป็นระบบสเตอริโอได้นะครับ เรียกว่า TWS มาพร้อมกับระบบ DSP ลำโพงขนาด ห้า นิ้วไว้คอยคู่ tweeter สองตัว กำลังขับ แปดสิบ วัตต์ แบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์ชาร์จไฟประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงนะครับ เล่นได้ประมาณ หกถึงสิบ ชั่วโมง ด้านหลังก็จะมีรูระบายอากาศนะครับ เจาะ port สำหรับความถี่ต่ำ มาลองฟัง character ของเสียงลำโพงรุ่นนี้กันก่อนดีกว่านะครับ ว่าเสียงจะออกมาสไตล์ไหนแนวไหนกันบ้าง เสียงที่เปิดอยู่นี้ไม่ได้ผ่านการ burn ใดๆจากที่ไหนมาก่อนนะครับ เพราะเป็นของใหม่แกะกล่องกันเลย ถ้าจะให้ดีนะครับ ควร burn ประมาณ ห้าสิบ ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ
เช้าแล้วยังอยู่บนที่นอน เงียบๆคนเดียวและไม่อยากตื่นขึ้นพบใคร เพราะว่าใจก็ยังเสียดายที่ฝันดีๆกำลังจะจบและหายไป ภาพที่ฉันได้เป็นดังคนที่เธอรักฉันเป็นอะไรที่ประทับใจ อยากซึมซับนานๆและ
Retro Plus หนึ่งแปดศูนย์ Heritage รุ่นนี้นะครับสำหรับผม character ของเสียงเนี่ย เสียงเบส Impact ออกมาดีพอสมควรเลยนะครับ ให้ความกระชับมีพลัง แล้วก็เสียงกลางให้ความสดของเครื่องดนตรีและเสียงร้องเป็นอย่างดี ส่วนย่านความถี่สูงนะครับ ฟังแล้วก็ไม่ฟุ้งและไม่จัดจ้านจนเกินไป คุณภาพเสียงโดยรวมก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับสนใจสินค้าสามารถโทรมาสอบถามหรือสั่งซื้อตาม line ไอ ดี ที่ให้ไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ และยังสามารถสั่งซื้อผ่านทางช่องทาง Shopee ร้าน Maxio และร้าน Oten Shop Lazada แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ